หวัดดีจ้าพี่น้อง เจ๊ดวงมีข่าวมาอัปเดตสู่ฟังเด้อ มื้อนี้เป็นข่าวในส่วนของที่โตเกียวมิวสิคเพิ่นได้ไปเปิดโตรถแห่ล่าสุดอย่างอลังการพี่น้อง ยิ่งใหญ่ ถ้าไม่ใหญ่ก็ไม่ทำจ้า รถแห่โตเกียวมิวสิคทางผู้ใหญ่บ้านจัดเต็มพี่น้อง ล่าสุดกะป๊าดแบบว่ารับสายบ่หวาดบ่ไหวแล้ว เปิดโตรถแห่ คนจ้างเยอะมาก ผู้ใหญ่บ้านโพสต์พี่น้อง ดีใจมาก เจ้าภาพรถแห่โทรรัวๆ สิร้องไห้ ว่าซั่นว่าทางผู้ใหญ่บ้านว่า โอ้ย น้ำตาแทบไหล หลังจากได้เปิดตัวรถแห่โตเกียวมิวสิคอย่างอลังการ งานสร้างคักพี่น้อง มื้อนี้ได้มาหกคิวแล้วล่าสุด โทรศัพท์สายไหม้มาก ว่าซั่นว่าบอสบิ๊กว่า คนแห่ไปเบิ่งแหมพี่น้อง ป๊าด เบิ่งจากภาพเนาะ สะออนคักอีหลีพี่น้อง เป็นตาม่วน สะออนรถโตเกียวมิวสิค ป๊าด ทำได้ทำถึง จัดเต็มอีหลีพี่น้อง สมแล้วล่ะที่โทรศัพท์เข้าอย่างสายไหม้ ว่าซั่นว่าบอสบิ๊กว่า นั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้เจ๊ดวงก็เลยได้เอาข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟัง ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเบิ่งกันนะ ในส่วนของมื้อนี้เพิ่นได้เปิดโตอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะพี่น้อง ทางพี่น้องเอฟซี ทางเอฟซีโตเกียวมิวสิค เอฟซีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทุกท่านพี่น้อง เพิ่นก็ใจรักคักอีหลี ไปถ่ารอเบิ่ง ฝนตกปานใดเพิ่นก็สู้พี่น้องเอ้ย กางฮ่มเบิ่ง กางฮ่มเต็นท์ กางฮ่ม ยืนอยู่ให้กำลังใจเต็มเลยพี่น้อง บอสเห็นภาพน้ำตาไหล เพิ่นว่าเพิ่นโพสต์ล่าสุด สะออนหลายพี่น้อง บ่คิดว่าโตเกียวมิวสิคจะมีวันนี้ได้ ก็คือทางเอฟซีโตเกียวมิวสิคนี่เหนียวแน่นคักขนาดพี่น้อง นี่ก็เป็นโฉมหน้าของนักร้องโตเกียวมิวสิค ก็คือนักร้องประจำรถแห่ของโตเกียวมิวสิคพี่น้อง ที่มื้อนี้น้องได้เล่น ป๊าด ให้ทางเอฟซีได้เห็นแล้วว่าเหมาะสมที่สุดแล้วล่ะ ที่เป็นนักร้องประจำรถแห่ของโตเกียวมิวสิค เสียงดีบักคักพี่น้อง เล่นดี เอนเตอร์เทนดีคักขนาด หน้าตาน่ารักพร้อม ทางเอฟซีเพิ่นก็พอใจหลายเนาะ เพิ่นก็ว่า ป๊าด สะมักคักแท้ สะออนเสียงนักร้องอันใหม่นี่เด้ ว่าซั่นว่านั่นล่ะพี่น้อง ทางเอฟซีเพิ่นก็เห็นน้องแล้วเพิ่นก็พากันมักหลาย เจ๊ดวงเบิ่ง เจ๊ดวงก็ยัง ป๊าด เสียงน้องคนนี้สุดยอดเลย น้องแอนนี่โตเกียวมิวสิคพี่น้อง นักร้องชายก็เสียงดีพี่น้อง ปัง ทีมงานรถแห่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ สุดยอดอีหลี พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถโทรจองได้เลยพี่น้อง มื้อนี้เจ๊ดวงก็เลยเอาข่าวมาอัปเดตสู่ฟัง เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่ เจ๊ดวงสิเอามาฝากใหม่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า